กลับมาในช่วงเขียวยกแผงนะคะ ไปดูตลาดหุ้นต่างประเทศกันเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาดัชนีดาวโจนส์แล้วก็ฟุตซี่นั้นมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะคะ โดยเฉพาะดาวโจนส์นั้นขึ้นมาอยู่ในระดับที่สูงที่สุดในรอบ 5 ปีเลยทีเดียว ภาพรวมของตอนนี้นักลงทุนยังคงจับตาไปที่การประชุมของญี่ปุ่นนะคะว่าจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรเพิ่มเติมออกมาไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องจับตาดูด้วย เพราะว่าน่าจะมีผลต่อตลาดหุ้น
ครับ
ทั่วโลกในค่ำคืนนี้นะคะ
ผมพาไปดูดาวโจนส์ฟิวเจอร์กันก่อนนะครับ ตอนนี้ปรับบวกอยู่ 5 จุดนะครับ อยู่ที่ 13,581 จุด NASDAQ Future นะครับบวกขึ้นมา 4.75 จุด แล้วก็ S&P 500 นะฮะบวกขึ้นมา 1.10 จุด อยู่ที่ 1,480 ฟากฝั่งยุโรปนะครับ FTSE London นะครับบวกขึ้นมา 20 นะครับ 20 จุด CAC 40 Paris ลดลงไป 5 จุดนะครับ ขณะที่ DAX เยอรมนีนะครับลดลงไป 14 จุด อยู่ที่ 7,718 จุดนะครับ ฟากฝั่งเอเชียนะครับเริ่มจากนิกเกอิโตเกียวนะครับลดลงไป 141 จุด อยู่ที่ 1772 จุดนะครับ Straits Times สิงคโปร์บวกขึ้นมา 12 จุดกว่าๆนะครับฮั่งเซ็งฮ่องกงบวกขึ้นมา 0.82 จุด ขณะที่เวสเต็ดไต้หวันนะครับลดลงไป 7.95 จุดนะครับ สอดคล้องกับจาการ์ตาคอมโพสิตอินโดนีเซียนะครับที่ลดลงไป 10.42 จุด รวมไปถึงคอมโพสิตตลาดหุ้นมาเลเซียก็ลดลงไป 38 จุด ปิดท้ายที่คอมโพสิตตลาดหุ้นโซลนะครับอยู่ที่ 1,986.66 จุดนะครับลดลงไป 1.19 จุดนะครับขณะที่ค่าเงินบาทนะครับเช้าวันนี้นะครับ เปิดตลาดมาก็แข็งค่านะครับ จากสัปดาห์ที่แล้วเล็กน้อยนะเปิดตลาดอยู่ที่ 29 บาท 71 สตางค์ถึง 29 บาท 73 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับปิดตลาดนะครับอยู่ที่ 29 บาท 76 สตางค์ถึง 29 บาท 78 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับก็มีทิศทางแข็งค่าขึ้นมาอีกแล้วนะ
ค่ะ ในขณะที่แนวโน้มของราคาทองคำมาดูกันหน่อยนะคะ ช่วงเช้าที่ผ่านมาบวกขึ้นมา 50 บาทต่อบาททองคำค่ะ สปอตยืนที่ 1,689 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะคะ จับตาค่ะ ว่าราคาทองนั้นจะทะลุ 1,700 ในรอบสัปดาห์นี้ไหมนะคะ ล่าสุดทองคำแท่งรับซื้อ 23,750 ขายออก 23,850 รูปพรรณรับซื้อ 23,407 บาท ขายออก 24,250 บาท ตามติดกันที่ SET Index นะคะ ช่วงเช้าที่ผ่านมาเปิดในแดนบวกค่ะล่าสุดปิดครึ่งเที่ยงนี้ SET Index ไทยนั้นบวกขึ้นมา 5.24 จุด ยืนที่ 1,439.68 จุดนะคะ มูลค่าการซื้อขาย 28,000 ล้านบาท ตลาดหลักทรัพย์ MAI ขึ้นมาได้ 3 จุดค่ะ ยืนที่ 449 จุดนะคะ มูลค่าการซื้อขาย 1,443 ล้านบาทค่ะ ส่วน 10 อันดับหลักทรัพย์นะคะ ตัวแรก True นะคะ ขึ้นมา 6% เลยนะคะ ยืนที่ 5 บาท 95 สตางค์ แล้วขายนิดเดียวจะ 6 บาทแล้ว BJC กับ UV กอดคอกันตามเล่นข่าว F&N นะคะ เช้านี้ BJC ขึ้นมาที่ 70 บาท 25 สตางค์ UV ขึ้นมาที่ 16 บาท 80 สตางค์นะคะ ส่วน TMB ค่ะ ก็หลังจากยืน 2 บาทได้ยังคงวิ่งต่อนะคะ ขึ้นมายืนที่ 2 บาท 16 สตางค์ ส่วน N Park นะคะ ปรากฏว่าเมื่อเช้า ceiling ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ บวกขึ้นมา 3 สตางค์ยืนที่ 14 ตังค์นะคะ InTouch ฟื้นแล้วค่ะ เกือบจะ 70 บาทแล้วนะคะ ยืนที่ 69 บาทค่ะ KTB 20 บาท 40 สตางค์ลงไป 30 สตางค์นะคะ CPALL บวกบาท 25 สตางค์ค่ะ 47 บาท 50 สตางค์นะคะ ส่วนแกรนก็ไม่น้อยหน้านะคะ เช้านี้ขึ้นมา 15%นะคะ กราฟสวยค่ะ ขึ้นบาท 82 สตางค์ Advance บวกขึ้นมาบาทหนึ่งยืนที่ 207 บาทค่ะ
ครับตลาดหุ้นไทยนะครับช่วงเช้าอย่างที่บอกไปนะครับว่าค่อนข้างสดใสแต่มันก็มีช่วงหนึ่งที่ออกจะหล่นลงมาเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวไปตรวจสอบหน่อยนะครับว่าช่วงบ่ายวันนี้นะครับทิศทางจะเป็นยังไงบ้างนะครับกับทางคุณประกิตสิริวัฒนเกตเจ้าที่วิเคราะห์เทคนิคฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนบล.เอเชียพลัสนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ คุณประกิตคะภาพรวมของตลาดหุ้นไทย คุณประกิตประเมินว่ารอบสัปดาห์นี้น่าจะเป็นยังไงคะ
ก็ใกล้ถึงเป้าหมายที่วางไว้มาโดยตลอดนะครับ คือ
ค่ะ
1,445 จุดนะครับ ก็เชื่อว่าสัปดาห์นี้ก็คงถึงอยู่แล้วนะครับ ไม่น่ามีปัญหาอะไร
ครับ
ซึ่งแรงหนุนที่คาดว่าจะเป็นตัวดันก็คือเป็นเรื่องของการสลับกลุ่มลงทุนนะครับ เบื้องต้นเนี่ยถ้ามันไม่มีแรงขายหนักๆลงมาจริงๆจากนักลงทุนต่างประเทศเนี่ยผมเชื่อว่ากำลังซื้อของภายในประเทศเนี่ยมันพร้อมอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะการเข้าดันหุ้นกลุ่มขนาดกลางขนาดเล็กที่ อาจจะมีการทยอยประกาศผลประกอบการออกมาในช่วงปลายเดือนนี้จนถึงต้นเดือนหน้า เพราะเป็นเรื่องของการเก็งกำไรงบนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้แรงซื้อที่จะเก็งกำไรเนี่ยมันจะมีเข้ามาเรื่อยๆ ถ้าเราได้เห็นเนี่ยจะมีบางกลุ่มที่อาจจะโดนขายบ้าง แต่ก็จะมีอีกบางกลุ่มเนี่ยที่มีแรงซื้อเข้าไปรับจนดันให้มันมีการปรับเพิ่มขึ้นผิดปกติสองตัวนี้มันชดเชยกันนะครับ
ครับ
ก็เลยทำให้โดยภาพรวมแล้วตลาดเนี่ยไม่ได้แย่นะครับ
ค่ะ
ก็ยังมีโอกาสเดินหน้าขึ้นต่อ
ค่ะ
ครับ
1,445 กับ 1,450
เพราะฉะนั้นสัญญาณของการพักฐานยังไม่มีใช่ไหมคะ
โอ้นะฮะ
ตอนนี้ไม่มีแต่ใช่ว่าจะไม่เกิดนะครับเพราะ
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ย ในระยะสั้นเนี่ยเราคงต้อง ลงทุนด้วยความระมัดระวังไว้เป็นอย่างสูงนะครับ
ครับ
หุ้นอะไรก็แล้วแต่ที่ได้ยินได้ฟังมาก็ให้มันผ่านๆไปนะครับ แต่ว่าพยายามเลือกลงทุนหุ้นที่เราพิจารณาอย่างรอบคอบเป็นอย่างดีนะครับ
ค่ะ
ครับ
ว่ากำไร earning ไตรมาส 4เนี่ยน่าจะมีการปรับเพิ่มขึ้นอย่างโดดเด่น แล้วก็น่าจะโตต่อเนื่องในปีนี้
ครับ
หรือดีที่สุดก็คือเป็นเรื่องหุ้นที่มีปันผลเนี่ยรองรับนะครับพวกนี้เนี่ยมันทำให้เราปลอดภัยถ้าเกิดตลาดมีการปรับฐานขึ้นมาจริงๆนะครับ
ครับ
ค่ะ เพราะว่า
สมมุติว่าถ้าหากว่าขึ้นไป 1,445 ถึง 1,450 จุดจริงฮะ
ครับ
มันจะเป็นดัชนีเชิงจิตวิทยาไหมฮะมันจะมีโอกาสร่วงมาไหมฮะ
ไม่ครับไม่ครับ คือ โดยปกติแล้วเชิงจิตวิทยามักจะเอาตัวเลขกลมๆถูกไหมครับก็
ครับ
ค่ะ
โดยตามหลักแล้วของการประเมินนะครับก็เป็นแค่การวางไว้เฉยๆของบรรดานักวิเคราะห์ทั้งหลายนะครับซึ่งในส่วนของผมเองเนี่ยก็คือวาง
ครับ
1445 เนี่ยก็วางไว้จริงๆแล้วเป็นเป้าหมายของไตรมาสเลยด้วยซ้ำไปเพียงแต่ว่ารอบนี้เนี่ยการที่มันเดินหน้าขึ้นมาอยู่ใกล้ๆ 1,445 แต่ปรากฏว่ามูลค่าการซื้อขายยังไม่ตก
ครับ
หลายๆกลุ่มเนี่ยที่ปรับเพิ่มขึ้นมาปรากฏว่าเริ่มเป็นกลุ่มที่ laggard ก่อนหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นที่ของกลุ่มเหล่านี้ในการปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยมันยังมีอีกไงครับกลาย
ค่ะ
อืม
เป็นว่า 1,445 กับ 1,450 เนี่ยอาจจะเป็นแค่ทางผ่านจริงๆแล้วมันเป็นปัญหาที่ผมมองว่าเป็นปัญหาโลกแตกมากเลยที่พอมาถึงตรงนี้แล้วจะไปยังไงต่อมันประเมินยากแต่ว่า จะไปบอกว่าจะลงเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับนักลงทุนต่างประเทศเอาเป็นว่าถ้าวันไหนที่เขาเกิดการขายขึ้นมาจริงๆเนี่ยตอนนี้มันจะประเมินง่ายแล้วว่าจะลงไปถึงไหนแต่ถ้าตอนนี้เนี่ยเขายังไม่มีสัญญาณขายเลยมันก็เป็นไปได้ว่าจะขึ้นเรื่อยๆ
ครับ อืมอืม
ค่ะ ค่ะ
แต่การขึ้นเรื่อยๆมันก็ควรต้องมีความระมัดระวังไว้ด้วยนะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นตลาดหลักทรัพย์ก็ออกมาเตือนหุ้นตัวเล็กตัวน้อยแล้วนะคะวิธีการเลือกหุ้นเป็นรายตัวคุณประกิตก็แนะนำกันไปเรียบร้อยแล้วมาถึงหุ้นเด่นของบล.เอเชียพลัสกันบ้างหากว่าให้ดูทั้งปัจจัยพื้นฐานแล้วก็ upside ที่ยังพอจะมีอยู่ณนาทีนี้ยังมีตัวไหนที่น่าลงทุนบ้างคะ
คือตัวที่เราเคยแนะนำกันไปโดยตลอดนะครับ ทั้งชุดหุ้น High Upside PE ต่ำแล้วก็ EPS Growth สูงรวมไปถึงหุ้น Dividend เนี่ยถ้าสังเกตนะครับว่ามันก็ไม่ได้หวือหวายิงกันที 20% ไม่ใช่แต่อย่างน้อยก็เป็นการปรับเพิ่มขึ้นที่ชนะตลาดมากๆเลย
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นรอบก่อนหน้านี้ที่แนะนำกันมาตลอด2อาทิตย์นะครับโรจนะ สแตนเล่ MCS CFCO EON พวกนี้ถ้าซื้อไปโดย average แล้วเนี่ยคือชนะตลาดนะครับ
อืม
อย่าง Dividend Pay ที่เราแนะนำไปก็ DTAC Top นะครับ MCS VNT KK พวกนี้ก็ถือว่าได้ทั้ง
ครับ
Capital Gain แล้วก็ได้ทั้ง Dividend
อืม
อยากให้นักลงทุนถ้าจะเลือกนะผมว่าอิงกับชุดนี้ไว้ดีกว่านะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยคำๆโรจนะก็ปรับเพิ่มขึ้นมาวันนี้เกือบ 5%
นั่นน่ะสิคะ
ครับ
นะครับ
เป็นตัวที่แนะนำมาหลายสัปดาห์แล้วนะคะแล้วก็
เป็นตัวสุดรักสุดโปรด
ซื้อแล้วโปรด
ค่ะ
ครับ
นะฮะ
ยังพอลงทุนได้ไหมคะโรจนะ
ยังไปได้ครับเพราะมูลค่าพื้นฐานเราวางไว้ที่14 บาทนะครับก็ยังมีอัพไซด์อีกพอสมควรนะครับ
14 บาทนะฮะ อือฮึ
ค่ะก็ภาพรวมของตลาดหุ้นเมื่อสักครู่ที่คุณประกิตไล่เรียงมานั่นคือยังพอลงทุนได้หมดเลยใช่ไหมคะขอเด่นๆสักตัวหนึ่งได้ไหมคะเด่นสุดเลยวันนี้
ใช่ครับใช่ครับ ก็ เด่นสุดเลยจริงๆแล้วขอเป็นโรจนะกับไทยลีนะครับ
โรจนะกับไทยลีนะฮะ
ไทย
ใช่ครับ
ลีเชียร์ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์นี้ยังพอมีโอกาสเข้าไปลงทุนได้เหรอคะ
ถูกต้องครับใช่ครับเพราะวันนี้เนี่ยมันมีการวางขวางกันอยู่ที่
ครับ
5.10 บาทเนี่ย
อืม
เป็นการวางขวางแล้วก็กดขายลงมาหลังจากที่ราคาขึ้นไปแตะนะครับแต่ว่าถ้าอาการแบบนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับก็มีโอกาสที่จะปรับเพิ่มขึ้นไปได้โดยเฉพาะถ้าก้าวข้ามผ่าน
ครับ
5.10 บาทได้เนี่ยน่าจะไปได้อย่างน้อยๆก็ 5.50 บาท
ครับ
เป็นช่วงจังหวะที่น่าซื้อเก็งกำไรมากเลย
อ่า
ค่ะแนว
นะครับ
อะไร
รับเท่าไหร่คะไทยรี
แนวรับเบื้องต้นตอนนี้อยู่ที่ 4.94 บาท นะ
ค่ะ
ครับ
ครับ
แล้วก็ไปขายที่
5.50 บาทครับ
5.50 บาทนะคะตัวเล็กตัวน้อยไม่คอมเมนต์แล้วนะคะวันนี้
ครับ
ครับ
ค่ะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดี
เอาละครับขอบพระคุณมากนะครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ
นะฮะก็แนะนำไว้นะฮะ
ค่ะอย่างที่คุณประกิตบอกนะคะว่าภาพรวมของตลาดหุ้นในช่วงนี้นะคะ ราคานั้นร้อนแรงเหลือเกินนะคะ ตลาดหลักทรัพย์ออกมาเตือนแล้วว่าหลายตัวที่มี PE เนี่ยสูงถึง 40% แล้วก็ที่สำคัญหลายตัวที่ร้อนแรงเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา สัปดาห์นี้วันนี้วันแรกเริ่มติด cash balance แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องบริหารจัดการการลงทุนกันให้ดี
จากเรื่องหุ้นแล้วพาไปต่อเรื่องของทิศทางทองคำกันบ้างนะครับวันนี้นะครับทิศทางทองคำในสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงนะครับพาไปพูดคุยกับประธานเจ้าที่บริหารบริษัท YLG Bullion and Future คุณทิพานววัฒนทรัพย์นะครับสวัสดีครับคุณทิพาครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณทิพาคะแนวโน้มทองคำรอบสัปดาห์นี้มีโอกาสยืนอยู่เหนือระดับ 1,700 เหรียญได้ไหมคะ
ค่ะ น่าจะมีการขึ้นไปทดสอบที่ระดับประมาณ 1,700 เหรียญนะคะ หรือว่าถ้าเป็นเงินบาทเองก็อยู่ที่ระดับประมาณ
ค่ะ
24,000 แต่ว่าเราแนะนำนักลงทุนนะคะ ยังไงสัปดาห์นี้เนี่ยเราก็ยังแนะนำให้ระมัดระวังอยู่เหมือนเคยนะคะเพราะว่าเรามองว่าการปรับตัวขึ้นของราคาทองคำในรอบนี้ก็ค่อนข้างน่าจะมีจำกัดทีเดียวนะคะ
ครับ
แล้วก็
อืม
โดยที่จุดรับเนี่ยการย่อตัวน่าจะได้เห็นที่ระดับประมาณ 1,670 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
ครับ
ซึ่งถ้าเป็นเงินบาทเนี่ยก็จะอยู่ที่ระดับ 23,500 บาทต่อบาททองคำค่ะ
ค่ะ
อืม
มาตรการของญี่ปุ่นจะมีผลต่อราคาทองคำไหมคะ
ค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ มาตรการที่ต้องติดตามเองก็จะมี2ส่วนด้วยกันนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นข่าวสำคัญทีเดียวนะคะ ก็คือว่าก็จะมีการประชุมของธนาคารกลางญี่ปุ่นเอง ซึ่งก็จะเริ่มประชุมนะคะ 2 วันวันที่ 22 วันที่ 23 น่าจะมีนโยบายในเรื่องของการอัดฉีดสภาพคล่องเข้ามาในระบบนะคะ ซึ่งตอนนี้เองก็อาจจะดูว่าลักษณะของการอัดฉีดของทางญี่ปุ่นเองนะคะ ก็คือ
ครับ
ออกมาในรูปแบบไหนก็คือเราก็ยังมีในเรื่องของนโยบายเงินเฟ้อด้วย ซึ่งตั้งเป้าอัตราเงินเฟ้ออยู่ที่ระดับประมาณ 2% ซึ่งเรามองว่าถ้ามีการอัดฉีดจริงน่าจะส่งผลบวกกับราคาทองคำแต่ว่าน่าจะไม่มากนะคะ
อืม
ก็คืออาจจะส่งผลเล็กน้อย เพราะว่าดูอย่างรอบที่แล้วเองที่ได้มีการอัดฉีดเงินขึ้นมาอยู่ที่ระดับประมาณ 10 ล้านล้านเยน ก็จะเห็นได้ว่า
ครับ
ราคาทองคำมีการปรับตัวบ้าง แต่ว่าไม่มากนักนะคะ
ครับ
ส่วนอีกข่าวหนึ่งที่ต้องติดตามก็คือเป็นประชุมของธนาคาร กลางยุโรปเองก็จะเป็นการประชุมเกี่ยวกับตัวกองทุน ESM เองนะคะ
ค่ะ
อืม
ซึ่งรอบนี้จะมีการอนุมัติเงินอยู่ที่ระดับประมาณ 2.8 พันล้านนะคะ เพื่อช่วยเหลือสเปนเองก็จะมีการประชุมในวันที่ 28 มกราคมนี้ ตัวนี้เนี่ยเป็นข่าวที่น่าจับตาอีกตัวหนึ่งด้วยเหมือนกัน ซึ่งน่าจะส่งผลถ้าเกิดว่ามีการอนุมัติเงินออกมาจริงๆนะคะแล้วก็ไม่ได้ติดปัญหาอะไรคือเรามองว่าน่าจะส่งผลบวกกับค่าเงินยูโร
ครับ อืม
ตัวราคาเองก็น่าจะมีโอกาสในการปรับตัวขึ้นบ้างค่ะ
ครับ ครับในส่วนของการประชุมของธนาคารกลางยุโรปนี่มันจะมีผล มากกว่าการประชุมของแบงก์ชาติญี่ปุ่นไหมฮะ
ใช่ค่ะ คือโดยรวมเดี๋ยวเรามองว่าผลของการประชุมของทางฝั่งยุโรปเองน่าจะส่งผลมากกว่าของฝั่งญี่ปุ่นเองนะคะ
ครับ
เพราะว่าโดยรวมเนี่ยคือราคาทองคำเองยังตามในเรื่องของค่าเงินยูโรมากกว่าในฝั่งของค่าเงินของทางฝั่งเอเชียเอง แต่ว่า
ครับ
ในช่วงหลังที่ผ่านมาถึงแม้ว่าราคาทองคำเองจะตามค่าเงินยูโร แต่ว่าถ้าดูสัดส่วนแล้วนะคะ การตามของราคาทองคำเองก็อาจจะไม่มากนักนะคะ เพราะว่าถ้าเรามาดูค่าความสัมพันธ์ระหว่างตัวราคาทองคำเองกับตัวค่าเงินยูโรเองนะคะ ในรอบประมาณ5วันที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
ก็คือว่าในช่วงใกล้ๆสั้นๆเนี่ยการตามอาจจะไม่มากนักไม่เหมือนในช่วง10วันที่ผ่านมา ซึ่งถ้าเราดูเต็ม
ครับ
correlation เต็มหนึ่งเนี่ยก็คือการตามการเคลื่อนไหวเนี่ยจะอยู่ที่ระดับประมาณ 0.7 แต่ถ้าดูย้อนหลังในช่วง 5 วันเนี่ยอาจจะไม่มากนะ ตอนนี้เองตัวที่ราคาทองคำตามค่อนข้างมากทีเดียวนะคะ ในช่วง 5 วัน correlation ความสัมพันธ์เนี่ยเกินครึ่งก็คือในเรื่องของราคาน้ำมันเอง
อืม
ก็จะเห็นได้ว่าช่วงนี้ถ้าราคาน้ำมันปรับขึ้น
ครับ
ราคาทองคำก็ขึ้นด้วย แต่ว่า
ค่ะ
ถ้าราคาน้ำมันมีการปรับตัวย่อลง ก็จะส่งผลกับการย่อตัวลงบ้างของราคาทองคำค่ะ
ครับ ครับครับเอาละครับขอบพระคุณมากนะครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะลักษณะก็สรุปแล้วคือ sideway up นะคะสำหรับแนวโน้มราคาทองคำในรอบสัปดาห์นี้ก็ต้องจับตาดูไม่ว่าจะเป็น BOJ หรือว่าในฝั่งของยุโรปเองนะคะแต่ที่แน่ๆมาดูแนวรับแนวต้านกันหน่อยค่ะแนวรับของราคาทองคำในรอบสัปดาห์นี้นะคะอยู่ที่ 1,670 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะคะแนวต้านสำคัญจะอยู่ที่ 1,700 เหรียญก่อนนะคะถ้าหากว่าเบรกขึ้นไปได้ไปต่อที่ 1,705 เหรียญต่อทรอยออนซ์แต่ว่าก็ต้องระมัดระวังแรงเทขายทำกำไรตรงณบริเวณจุด 1,700 เหรียญซึ่งอาจจะทำให้โอกาสราคาทองนั้นปรับลงมาที่
ครับ
1,678 เหรียญต่อทรอยออนซ์ก็เล่นตามกรอบกันไปก่อนแต่ว่าภาพรวมก็คือ
ครับ เออ
sideway up นะคะ
คือตอนนี้มันก็อยู่กึ่งกลางนะฮะอยู่ที่
ค่ะ
1,690 เหรียญต่อออนนะฮะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าจะพาไปดูธุรกิจหนึ่งนะฮะที่
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะต้องใช้เงินในการลงทุนแต่นี้เขาติดลบด้วยนะเริ่มต้นจากติดลบ
อืม
น่าสนใจมากนะเดี๋ยวกลับมาฮะ
ค่ะ